เสร็จงานเราเนี่ยเราสามารถที่จะไปนั่งรองานเรามารอบต่อไปแล้วเราค่อยมาทำแบบนี้ค่ะ ในวันแรกจูไม่รู้ไงจูก็ยืนอยู่ในครัวนั่นนะขวางทางเขาเพราะว่าคนที่เขามีหน้าที่ในส่วนอื่นๆเขาก็ต้องเดินไปเดินมาใช่ไหมแล้วการทำงานในครัวของคนฟินนะทุกคนคือหน้าที่ใครหน้าที่มันนะจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันเราไม่สามารถไปช่วยเขาได้นะคะมันเป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคลค่ะการทำงานแบบนี้คือดีมากเมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะหาคนรับผิดชอบได้ง่ายอะค่ะก็อย่างที่บอกว่าแต่ละที่คือวัฒนธรรมในการทำงานไม่เหมือนกันวันแรกจูก็คือไม่รู้เลยพอวันที่2ก็ใช้การสังเกตนะคะว่าเอ๊ะพนักงานทำความสะอาดพอนางทำเสร็จนะนางก็จะไปนั่งรอที่ห้องรับแขกเนี่ยค่ะจะมีห้องพักสำหรับพนักงานหรือครูที่แบบเวลาว่างอ่ะเข้ามาหากาแฟดื่มได้มาหาอะไรทานได้มานั่งชิลตรงนี้ได้เราก็ใช้สังเกตก่อนค่ะวันแรกเรายังไม่รู้อะไรเนาะพอวันที่2ก็ถึงบางอ้อค่ะทุกคนอ้อหมดหน้าที่เราตอนเราว่างเราสามารถมา